สบายดี สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง ป๊าด พบพ้อกับเมนูเด็ดป้าลุงเอ้ย แกงไก่ใส่หมากกับหมากหุ่งป้าลุง แล้วกะหมากหุ่ง หาก็ขึ้นแต่หน้าไฮ่หน้านา นี่แหละป้าลุงเอ้ย มาทางด้านนี้กันต่อ ลูกชายก็มาแจมนำป้าลุง ผู้เสียงบ่ได้ดังใจเพิ่นผู้
ขึ้นมาเดือนขึ้นมา
อันนั้นนะ สิปลาคนเสียนนะ
ถ้าตัวได้เพิ่นอยากลินบ่ให้ลินแล้ว
มาแต่ไหน
ทีม
มากินข้าวนำกันเลยป้าลุงบาดนี้ มากินข้าวนำกันป้าลุงบาด
มา มา มา
เอา นั่งลงนะ จนในตีนถือ
ตักอีตี้ซะยุ้ย แกง ตักเต็มถ้วยเลย
สบายดีป้าลุง สบาย
ตักเลย
จงให้ป้าแล้วนะ
มากินข้าวนำกันบาด
ว่าสิจงให้เจ้า
แซ่บ
บ่ บ่จง ตักเบิดเลย
ขออนุญาตมาทางด้านนี้เด้อ
มากินขันมึงกูสิ
บ่กินหรอก เฮากินยัง
จะเอามาห้ามก่อน กูสิลงเวีย
ป้าเป็ดนะครับ เนาะ
กินได้
จะมาเพลงเห็ดแล้วเดี๋ยวมึง
มือกูลกคนห้องเด้อ หาห้องบอง
ใส่รถบ้าน
มีผู้ปัดข้อบอกเด้อ
เก่งแท้
ผักอันนั้นเอาเพลงเห็ดผักแล้ว เนี่ยเป็น
ต้องคนจะลงบอกเลยนะ
ก่อนจะมาก็เห็ดได้
เห็ดบ่
ว่าเห็ดแล้วก็บ่จ่อย
ไปกินน้ำก่อน
ผักได้
หวาย
แม่นกินน้ำหลบ
ดำนาแล้วได้ต่อเลย
บ่ได้แค่นี้กินน้ำมันลม
ทงได้กินทงไหน
มันกินเลย
แล้วหน้าจังงำ
อยากกินลายเลยลูก
คนละจานเงานะเบิด
มันอยากนอนแห้ง
มันอยากนอน
มันบ่ไปนอนอุ่ยด่าพุ
ลูกชายกันแอบเขาลูกชายย้ายล่ะ
ยืนเขาอยู่กิน
โอ้ ถือกล้องได้ลูก จะกินน้ำมาจัน แค่เจาะก็ได้ลูก
ตักโลด ตักมาโลด
ไก่กล้องลูก มาเจาะ ไปจักกัน เมื่อแม่เอาให้น้ำ
มันจะกินน้ำอารมณ์
เอาบ่น้ำแข็ง อยู่หั่นแหละ นี่กล้องนี่
น้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งให้แล้ว
ยินให้อีเดือน
นางอยู่หั่นแหละดิ
หวานได้ใส่น้ำ
อันนี้ก็เป็นเงินแบบว่าเด็กน้อยหลายเนาะ
เด็กน้อยหลายไปมาเห็นน้ำแดงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ต้องขออนุญาตนำไปเลย
เห็นน้ำแดง มื้อน่ะเอื้อยมันกินเบิดสามกล่องขวด อันนี้ห้ารถย่อม
เป็นได้แล้ว
เพื่อนเดี๋ยวกอง ให้มันซ่าๆก่อนเด้อลูกเด้อ
ให้กินไปทำกวด
นี่กินเพื่อนเดี๋ยวกองน้ำเขียว
ปลาไว้นี่ก็ได้
ข่อยบ่เห็น
ไปกินหนู
เดี๋ยวมันจะเป็น
ก็เป็นนั่นแหละของแนวคน
ทำไงแบบอยู่ๆอ่ะ
อย่าดื้อลูก
เดี๋ยวมันเห็ดช่องอะไรดูเนาะ
ไอ้นาตัวนี้บ่ได้ลงทุน บ่ได้ใส่ปุ๋ย หวานฟ้า
พีนร้ายขนาด
หวานเสียงเนาะ
อ่อนอยู่มือให้
อืม
เที่ยว
หวานนั่นแหละ
ปีกายก็ท่วม
มาหา
ท่วมมา บ่ได้ฮอดฮอดแต่ทงหน้าบ่ได้ฮอดบ้าน
นี่น่ะนี่
น่าใช่แม่น
แต่ส่วนมากที่บ้านกันคืออะไรกว่าเนาะ
อืม
แม่นรถจ้ะ
กะกับกูหาบาทนี่จะพวกเจ้าจ้าง3 บาทพวกนี้พวก
ที่กันมัน นี่บอลพ่อแล้วมันจะพ่อไปเรื่อยได้แบบ
5 บาทกูหา
โบถ่ายเนาะ
เขาดำมื้อแล้วบ่
ขาย
เราไปชี้เขา
ไผสิได้ดำ
เลย
ยังบอกไหม
เช็คเรื่อย
ดำนี่
บอกไหม
บ่ให้มีไฟดำได้ปีนี้ เนาะเอ้ย
ข่อยยังไม่ได้ปักข้อต้นข่อย
ทงในปากอวยนี่กันมีแต่น้ำเนาะ
หน้าแล้ว
นี่
หน้าแล้วเลยค่ะนั่น
เออ
ก็จ้า
แม่ไปก็เด้อ
น้ำ
นี่มาขางไม่ใหญ่นี่
โก้มีเสีย
ข่อยมีคนได้มีช่องผู้เมียมาพวกมาดึงกาย
ไฟก็เริ่มตั้งหกสีก็แล้วเด่นเนาะ
ใช้รถที่โน่บันทึก ของมันจีนนะ
อืมอันนี้น้อยบ่
เกือบพอสิ
ไข่อยู่ ไข่อยู่ดอกอันบัดอัน
ต้องคงสีน้อย
เขาดำมื้อละแถวนี่ก็แต่
ๆไม่ให้มัน
ไปดำเนาะ
ได้เบิดได้กี่แก็บกัน
อืม
บ่ได้
มันก็มีบอน
ของมัน
ถูไปดำ
โป้
มันบ่อึดหมองดำนะคนงานเขายากกัน
นี่แทบไม่ได้ยินเสียงเลย
มันจะบ่ได้คนงานผมงาน
แม่นแหละ
มันเป็นอย่างนะ
ใส่ น้ำสี
ถ้าเบิ่งที่หน้ายัง
ของจีนจะเป็นพัน
ยังบ่มีไฟดำ
เบิดเลย
ฟังเสียงหน่อยว่าแม่นผู้ที่ใหญ่
เอ้าอันสมมุติว่าคือเจ้ามาดำนี่ก็เขาดำเขาแล้วก็เจ้าจ้างเขาก็ไปเจ้าต่อเอง
มันแบบบ่อึดแต่ผู้จ้าง ก็ได้เขาก็เก้กันขึ้นอีก
ไปก็บ่ทันดำลาย
สองเครื่อง
แล้วลุงถึงทำมาเด้อเออ
วุ่นวุ่นอยู่เลย
ช่วงนี้ฝนตกเนาะไผก็อยากแล้วแล้วกัน
นั่นแม่กว่านะเออเตือนบ่ได้มีผู้ดำ
แล้วอีมาปีกันก็
เออมา
แล้วมื้อละบ่
แล้วนะแต่หน้าเขายังแล้วเลย
เดือนเก่าเนาะ
ใช่ล่ะ
เดือนวันเกิดน้องแค้นมายังบ่ทันแล้วซ้
ปีกายนี่มันพ้นดีแต่หัวปี
เดี๋ยวน้องก็มามานั่นแหละนะ
จำมันมาบ่ให้ รำหาหมอนั้นบ่ให้ไปได้
ำมันบ่เจ็บแขวดอกแววเอ้ยมันบ่มีแขว
เลี้ยงหัว
โอ้ยหลาน
พอแล้ว
หมูหน้าดำ
เป็นหยัง
กระดูก อยากเห็นนั่นแล้วอยากเห็น
คนไทยหน้า
เห็นไปเสียบเพชร
เนาะ
เมื่อเดือน
บ่เจ้า
ไว้นาน
จะมาแม่ก่อนเขาก็ต้องอันก่อนเขาได้คำ
กล้านะ
ไปนึง
อ้าวแล้ว
เฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดเฮ็ดทุกงานไปเจ้าเฮ็ด
ตัวเลือด
เดือนละบ่
มึงดูไปเดี๋ยวอิงตรงไหนตรงไหนจะมาตกลงมา
งานหาแล้ว
น้องเดือนปลาลุงเอ้ยเป็น
เดือนเงินเดือนแพงบ้านอยู่ปัก
กิน ไก่บ่ได้
บ่ได้คือเก่าถ้าบ้านเช่าเขาซื้อ
ไปแล้วบ่นั่งนะหมอนะ
ยังเหลือบ่ปัญหา
สองคนไปบ่ได้
ไปในเวียง
กรุงเทพแถวเฮาน่ะบ่ไปเวียงเลย
แถวนี้บ่ไปได้เมียง
เนาะเอ้ยมีแต่เทพเนาะ
ใช่เลยใช่
จางมันน่ะ
จะไปเห็นมา
300 400เห็นนั่นบ้านเก่า
อยากเห็นลูกไหมครับ
บ่ได้จะห้อง2,000ปลายเดือน
ใช่แหละลูกคอยเช่าห้อง8,000
อืม
จะยังมันเหลือไม่
คือแพงเหรอ
แต่ของรู้เลย
เป็นพวกคนโดดเนี่ยมันเยอะเนาะ
คอนโดเห็นแพงกว่าหัน
ของแอร์ลูกคอยนะพัดลมมันบ่ไหวมันเหาะ
เขาไปเบิ่งอยู่สวรรค์น่ะห้องละแสนน่ะพัดลมยังบ่มียังบ่มี
400
300 300
หัวใจอยู่บนหนึ่ง
เวลาเงินเดือน
มันจะได้ยังแม่
มันถาม
ร้อยได้
ห้องแพงเนาะ
แอร์ก็ติดเดี๋ยวผม
ของแสนหาน่ะบ่
บ้านเมื่อเช้าตะกี้มันก็ไปเลี้ยงงัวคือกันแหละ
นี่ผมได้แขก
ถ้าสาวจะมาพันป้าย
คันห้องละแสนก็พัดลมบ่
เออ ลง
เดี๋ยวเขาลูกออกมาเลี้ยงงัวน่ะ
คือแล้วเขาแอร์
มาเลี้ยงงัวเลี้ยงยังเลี้ยงงัวน่ะเดือนละ8,000เดือนละ6,000
แบบว่าหากินเฮาหากินตามใจเนาะ
โอ้ไก่ย่ำนี่มีแต่น้ำมันเนาะ
แบบบ่อยากกินอันของซื้อก็หากินเอง
นอน ขวานขาดอยู่
ปลาหน้าน้ำก็พอได้กินเอาออกเลี้ยงงัว
ผักไม่มีสิฮะ
หาเงินก็บ่แพงปานนั้น
มันก็
บ่แพงหักได้
หักได้หัวเขากินน้ำเขาถ้าว่ากับเขาก็หาก็ได้
ลูกไอ้แหล่นะนางแป้งน่ะมันไปพ่อเท่าใดเฮือนมันสิแล้วเนาะเอื้อนเนาะแป้งนะไปปีกายนี่เนาะ
ตามหลังเฮา
อืมแม่นบ่ตำลังเอื้อย
เอาตามหลัง
ได้เด้อ
เออตำลังนั่นแหละเนาะปีกายนี่สำหรับเนาะ
ลงพกไปเกาะ
อืม
ให้หมอไปเลี้ยงงัวไปคนเดียวน่ะก็ยังได้
เพื่อนมัน
ลูกเฮา
เฮ็ดสิแล้ว
แม่อีร้อยอีปูมันคือผ่าตัดพอดีเฮาละขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาไปมาลูกผ่าตัดอีกกลับลงไปก็สิเฮิงมาแล้วผ่าลูกก็โซ่มาลูกเคยน่ะ
อืม
เพราะมีแต่เรื่องโทรมาแล้วก็มาบ่ได้เป็นกูเป็นมึงก็บ่ได้ลงมันน่ะ แต่พอดีพอโรคโควิดนี่ฮัม
ไปลงเลยจ้ะ
ก็บ่ได้ลงเลยบัดนี้เขาก็กักตัว
เฮานี่พออาจารย์ไปนี่ก็แม่นว่าเฮาขีดไว้พวกเฮาผ่ามาเฮาขีดยัง 200,000 ปลายกว่าบาทเด้
เนาะ โควิดน่ะว่าไปบ่ได้เนาะบ่ได้ไปเลยแหละ
อันนี้เขาเปิดไม้เนาะ ไปมา
เฮาก็กลัวผากมานี่ก็แม่นคือวิโก้ตั้งแต่ยุบเด้อ ผากมาแล้วจดไว้อันนี้เอื้อย มันเสียตัวเลขมัน 200,000 ปลายแล้วพออาจารย์เนาะ 270,000ละ เขาจะเขา 300,000 บาทละ
บัดนี้ทะลุก็ลงไปบัด แล้วมา ลูกลงไปพอโซ่ก็ขึ้นมาอีกบ่ได้
เนาะ
พอโซ่บัดนี้ ขึ้นมาลูกก็ได้
เลยมาเด้อ
ปาดโธ่ คักนี่ปะลุงเอ้ย เจ้าเห็ดซองผ้า แซ่บหลาย
เพิ่นขาไก่น้อย
เอาละปะลุง ฮอดนี้ก็สมาพาควรแล้ว ก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็ฝากเนาะปะลุง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าเด้อปะลุงเด้อ พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี